สวัสดีครับ หลังจากที่เราเจอกรณี มอเตอร์ของถังปั่นแห้งไหม้นะครับ วันนี้ซื้อมาใหม่เรียบร้อยครับ เราจะทำการเปลี่ยนมอเตอร์อันใหม่ ผมนำมาต่อแล้วก็ทดลองดูก่อนนะครับว่า มันจะสามารถใช้ได้ไหมนะครับ ปรากฏว่า หมุนดีครับ นี่ครับ หมุนดีมากเลยครับ ใช้งานได้ เพื่อที่เราจะ นำมาประกอบใส่นะครับในถังปั่นแห้งของเครื่องซักผ้า LG อันนี้เป็นอันเก่านะครับที่แกะออกมาแล้วเมื่อครั้งที่แล้วเราเอาไปให้ช่างดูนะครับ ร้านก็แนะนำว่าให้เอาแบบนี้นะครับ ก็เลยได้ เปลี่ยนกันนะครับ ข้างบนสุดจะเป็นตัวที่ ไปต่อเข้ากับแกนหมุนนะครับ ส่วนอันข้างล่างจะเป็น เบรกนะครับ ชุดเบรกยังใช้ได้นะครับ เพราะนั้นเราจะแกะเอา อุปกรณ์เหล่านี้จากมอเตอร์อันเก่าครับ เราจะแกะเอามาใช้งานนะครับ โดยการนำไขควงเสียบเข้าไปนะครับ เพื่อให้มันล็อกนะครับ แล้วก็หมุนครับ หมุนแกนตัวนี้ออกมานะครับ เพื่อจะเอาไปใช้ นี่ครับ หมุนสักพักมันก็จะหลุดออกนะครับ เราก็จะสามารถถอดเอาแกน แล้วก็ถอดเอาชุดเบรก ของมอเตอร์ ถังปั่นแห้งนะครับ ไปใช้ต่อได้ เพราะตอนเราซื้อมอเตอร์มาเราได้แต่มอเตอร์ครับ ไอ้แกนกับ ชุดเบรกเนี่ยไม่ได้มาด้วยนะครับ ต้องมีต่างหากนะครับ นี่ครับอันเก่ากับอันใหม่ สวยงามต่างกันครับ อันหนึ่งยังเงางาม จากที่สังเกตดูนะครับ นี่ครับช่างบอกว่าน่าจะเป็นเพราะน้ำรั่วลงมาครับ ก็เลยทำให้เป็นสนิมครับ แต่ก็ยังใช้ได้นะครับ ชุดเบรกของเรา ก็จะเอามาประกอบใส่กับตัวใหม่นะครับ เนี่ยสังเกตนะครับ ผมได้สังเกตไว้ว่าตรงที่ปุ่มของเบรกนะครับ จะตรงกับน็อตตรงนั้นพอดีนะครับ ผมก็เลย หมายไว้แล้วก็ ตอนประกอบจะได้ถูกต้องนะครับ นี่เราก็จะมาเอาชุดเบรกใส่กับมอเตอร์อันใหม่ครับ แล้วก็ ขันน็อตให้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับเอาน็อตมาครับ ขันน็อตเข้าไปให้เรียบร้อย 3 น็อต 3 ตัวพอดีนะครับ นี่ครับ ทำให้ชุดเบรกแน่นนะครับ แล้วเราก็จะหมุนตัวที่บล็อกที่ใส่กับแกนของถังปั่นแห้งนะครับ โดยการใช้ไขควงเสียบเข้าไปล็อกเหมือนเดิมครับ เวลาหมุนมอเตอร์จะได้ไม่เลื่อนนะครับ แล้วเราก็ค่อยเอามา หมุนใส่ครับ นี่ครับหมุนใส่เข้าไป หมุนให้แน่นนะครับแล้วก็ค่อย ทำการขันน็อตนะครับหมุนให้แน่นแล้วก็เราจะสังเกตเห็นว่า ให้มันเสมอกับระดับชุดเบรกพอดีครับเบรกก็จะไปอยู่ที่ ตรง จานที่ใช้ในการเบรกนะครับ ขันน็อตคืนนะครับขันน็อตคืนเพื่อที่จะเอาไปประกอบใส่ในเครื่องซักผ้าครับ เห็นว่าแน่นแล้วนะครับเอาให้แน่นเลยนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เลื่อนครับ เวลาใช้งานจะได้ปลอดภัย ขันเสร็จเรียบร้อยแน่นแล้วครับเอาเข้าไปในเครื่องซักผ้าครับจะมี จุดที่หมุนใส่คืนนะครับ เป็น3ขานะครับ3ขา3สปริงนะครับที่เป็นการป้องกันการสะเทือนนะครับ การสั่นสะเทือนของมอเตอร์เวลามันหมุนนะครับจะมีสปริงยึดอยู่ข้างล่างครับเป็นฐานอยู่ แล้วก็จะมีสายเบรกรออยู่นะครับมีที่ห้อยอยู่ ทีนี้เราจะประกอบนะครับเอาถัง ซักมาใส่คืนแต่ต้องแกะตัวอันนี้ออกก่อนนะครับตัวที่เป็นเขาเรียกอะไรนะตัวซีลเนาะกันน้ำรั่วนะครับหรือเรียกว่าซาลาเปานั่นเองครับเนี่ย ตรงนี้ต้องขอบคุณนะครับช่างเสือนะครับโรงเรียนศรีรัตนวิทยาแล้วก็ช่างเข็มนะครับชลบุรีนะครับที่ ให้แนวทางในการ ประกอบคืนนะครับนี่ครับ ต้องแกะออกนะครับอันนี้อันเดิมจะเป็นเดือยครับมันจะเกาะแน่นมากเราต้องพยายามแกะออกนะครับซึ่งตัวที่มากับเครื่องตั้งแต่ซื้อมานะครับมันจะแน่นมากเลยครับเราต้องพยายามแกะออก นะครับเพื่อให้มันหลุดออกมาให้ได้ นี่ครับพยายามแกะแล้วนะครับตอนนี้ สักพักพอหลุดออกมานะครับนี่ครับหน้าตาจะเป็นประมาณนี้ครับมีเดือยแข็งๆเกาะนะครับเนี่ย มันก็ชำรุดแล้วนะครับตัวนี้ยางซาลาเปาตัวนี้ชำรุดแล้วเราก็ต้องเอาอันใหม่ครับได้อันใหม่มาจากร้านครับเป็นแบบร้านแนะนำว่าเป็นแบบเกลียวนะครับ ผมสั่งจาก Lazada นะครับมอเตอร์นี่ประมาณ500กว่าบาทนะครับ500กว่าบาทนะครับเนี่ยตัวนี้ก็จะ เป็นเกลียวนี่นะครับซาลาเปาจะเป็นเกลียวสามารถเอามาหมุนใส่ง่ายๆนะครับ ก็แล้วแต่เทคนิคของใครนะครับว่าจะประกอบยังไงก่อนนะครับแต่สำหรับผมก็รีวิวให้ประมาณนี้นะครับคือวิธีการของช่างฝึกหัดนะครับไม่ใช่ช่างตัวจริงนะครับนี่ก็สามารถที่จะประกอบใช้ที่บ้านตนเองได้นะครับแต่ไปซ่อมเครื่องคนอื่นไม่ไปเนาะเดี๋ยวจะทำเครื่องเข้าพัง <laughs> เอาถ้าเครื่องตัวเองให้รอดก่อนก็พอนะครับ นี่ครับ นี่เราเทคนิคของผมคือเอามาสวมใส่ตรงนี้นะครับ เพราะเวลาจะไปเสียบใส่ในเครื่องนี่มันลำบากมากนะครับ มันลำบากนะครับ นี่ครับเอามาสวมใส่เลย จากนั้นก็ได้ คำแนะนำจากช่างเสือนะครับ โรงเรียนศรีรัตนวิทยานะครับ ช่างฝีมือคนหนึ่งอีกนะครับ มีความสามารถแนะนำว่าเอากาวยาง นะครับ ติดเข้าไปด้วยนะครับ เพราะว่าใช้ไปนานๆ เดี๋ยวมันก็จะซึม เราต้องทากาวยางตรงขอบให้เรียบร้อยนี่ครับ ทาตรงนี้นะครับ เอาให้ แน่นหนาถาวรไปเลยนะครับ ถ้าจะรื้ออีกทีก็คือปาดหรือแกะออกทิ้งไปเลยนะครับ นี่ก็ทาข้างล่างนะครับ ทาบนแล้วก็ทาล่างให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ค่อยนำ ถังนะครับ ถังที่ใช้ในการปั่นแห้งนั้นเสียบเข้าไปครับ นี่ครับ เป็นความขี้เกียจของผมเองไม่เอาฝาออกนะครับ ก็พยายาม <coughs> เสียบเข้าไปนะครับ แล้วค่อยไปดูข้างล่างนะครับว่า มันทะลุออกมาหรือยังนะครับ นี่ครับมันอาจจะเข้าไปยากหน่อยนะครับ เนื่องจากว่าผมไม่เอาฝาปิดออกนะครับ นี่ครับ ดูสิ ทะลุออกมาหรือเปล่า นี่ครับทะลุออกมาแล้วครับ ก็จะใช้ เกลียวข้างหลังนะครับ ที่อยู่ข้างใต้นะครับ หมุนเข้าไปให้มันแน่นนะครับ จะทำให้ ยึดติดไว้นะครับ แน่นหนาถาวรมากขึ้นนะครับ และเวลาจะสวมแกนลงมากับบล็อกที่เราเตรียมไว้ที่ตรงมอเตอร์นะครับ ให้มันตรงกันกับรูหมุนด้วยนะครับเนี่ย ขันน็อตเสร็จเรียบร้อยมาทดลองครับ ปั่นเลยครับ หมุนดีไหมครับ โอ้โห หมุนเร็วมากครับทีนี้ ไม่มีปัญหาชุดเบรกก็ใช้ได้ครับ เปิดฝาขึ้นชุดเบรกจะทำงานมันก็จะหยุด เอากลับลงไปครับ ปิดฝาปุ๊บมันจะหมุนอีกครั้งครับนี่หมุนแรงขึ้นสังเกตการสั่นของเครื่องครับ พอหมุนแรงๆแล้วก็ลองเปิดฝาขึ้นอีกดูนะครับว่า ชุดเบรกเราจะทำงานได้ดีไหมนะครับ ไม่ต้องซื้อใหม่โชคดีไปครับว่าชุดเบรกเรายังใช้ได้ครับ อึ๊บลองเปิดขึ้นอีกครั้งครับปึ๊บมันจะทำการเบรกและหยุดได้ทันทีครับ สุดยอดครับ